ทำไม ASEAN ถึงได้เกิดขึ้น และทำไมเราจึงต้องมีสมาคม ASEAN นะครับ สำหรับประเทศสมาชิกขณะนี้ซึ่งมี10ประเทศนั้นก็เป็นล้วนเป็นสมาชิกที่ แม้แต่แรกเริ่มเดิมทีเมื่อ 45 ปีก่อนนี้ ปีตั้งแต่ 1967 นี้เราก็ได้คาดหมายไว้ล่วงหน้าแล้วว่าในอนาคตเนี่ย จะต้องขยายสมาชิก ไปครอบคลุมประเทศ ASEAN เดิม 5 ประเทศบวกคิดว่าบรูไนนี่คงจะเข้ามาเป็นประเทศที่ 6 และหลังจากนั้นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือทาง เวียดนาม ลาวเขมรและก็ เมียนมาเนี่ยก็คงจะเข้ามาในที่สุดซึ่งบัดนี้ ก็หลายสิบปีทศวรรษต่อมาก็เป็นความจริงแล้วก็ โครงการต่างๆในชั้นแรกเนี่ยเราก็มาเริ่มคิดดูว่า เราจะรวมตัวกัน ด้วยพลังทางการเมืองนี่จะไหวไหม โดยที่ วัตถุประสงค์ เบื้องต้นก็ถูกตามที่ท่านอาจารย์ดร.โอฬารว่าไว้ว่าทีแรกทุกคนก็อยากจะให้มีความมั่นคงของ ประเทศในกลุ่ม ASEAN เพราะว่า ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศเดียวที่มีประสบการณ์ในด้านนี้เพราะเป็นประเทศเดียวที่เป็นเอกราชมาตลอด ประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่มีประสบการณ์ในการที่ จะบริหารประเทศของตัวเองเลยนะเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นและเป็นผู้ที่จะต้องรับภาระมาช่วยชี้แนะเขาว่า เราจะอยู่ด้วยกันอย่างไรโดยไม่ต้องทะเลาะไม่ต้องทำสงครามกันซึ่งมันก็เป็นการยากและเราจำเป็นจะต้อง มี โครงการมีกรรมวิธีมีกระบวนการที่จะระงับกรณีพิพาท ในเรื่องต่างๆซึ่งก็เป็นการยากแต่ว่าเราก็ต้อง คิดหานะความร่วมมือในทางเศรษฐกิจเนี่ย คงจะเป็นทางออกทางที่สำคัญเพราะว่าการเมืองเนี่ยมันจะต้องอาศัยอำนาจทหารความมั่นคงซึ่งมันจะเป็นอันตรายเพราะว่าเราไม่มีประเทศมหาอำนาจเราไม่ต้องการไปอาศัย ความมั่นคงโดยพึ่งประเทศยุโรปหรือประเทศ ทางด้านตะวันตกเช่น จะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือเป็นอังกฤษหรือเป็นฝรั่งเศสซึ่งมีอยู่แล้วในซีโต้ และในกระบวนการอื่นองค์การอื่นซึ่งก็เห็นอยู่แล้วว่ามีปัญหาและอุปสรรคในทางการเมืองมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นผู้ที่ ริเริ่มก็คือท่าน ดร.ถนัด คอมันและเอิญกระผมอยู่กับท่านในฐานะที่เป็นเลขานะ ก็เป็นผู้ที่ยกร่าง แถลงการร่วมทั้งนี้ผมได้ดูตัวอย่างต้นแบบเนี่ยเอามาจาก Treaty of Rome เอามาจาก ยุโรปนะคือ EEC นั่นเองคือ European Common Market เนี่ยมันเป็นยังไกลมาก เพราะว่าเราได้เห็นในยุโรปนั้นมี EFTA European Free Trade Area ในลาตินอเมริกาก็มี LAFTA แม้แต่ในแอฟริกาก็มี AFTA คือ Free Trade Area นี่อาจจะเป็น บันไดขั้นแรกที่เราจะต้อง มองให้ไปถึงว่าอันนี้ทำได้ไหม นะครับเราก็มาปรึกษาหารือกันเนี่ยก็ ท่านรัฐมนตรีถนัดก็ได้พาผมไปในประเทศ ASEAN ทั้งหมดก่อนที่จะตั้งขึ้นนะครับ เอาร่างที่ผมร่าง Joint Communique ไปหารือเขาก่อนทั้งหมดนะก็อยากจะกราบเรียนท่านว่าในแรกเริ่มมันมี5ประเทศ ก็ประเทศหนึ่งซึ่งเราจำเป็นจะต้องงอนง้อมากก็คือประเทศอินโดนีเซียเพราะเขาเป็นประเทศใหญ่ ใหญ่มาก แล้วเขาไม่ได้อยู่ในอาสา จะเอาอาสามาขยายเป็นรวมเป็น อินโดนีเซียด้วยก็เขาก็ใหญ่เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นจึงจะต้องตั้งเป็นสมาคมใหม่องค์การใหม่ ในระหว่างนั้นก็มีปัญหาเรื่องอังกฤษ ให้ ซาบา กับซาราวัก มาลายูเปลี่ยนเป็นมาเลเซียนะสิงคโปร์ก็แยกมาอีกปัญหาในการเมืองเนี่ยประเทศไทยก็คุณท่านดร.ถนัดก็เลยต้องมีหน้าที่รับภาระเป็นผู้ให้ good offices เพื่อจะไม่ให้ประเทศเหล่านี้ก็ทำสงครามกัน แต่มันก็ยังมี อินโดนีเซียก็ประกาศนโยบาย confrontatie เขาก็ confront ประเทศมาเลเซียต่อต้านนี่ไทยทำไงไทยก็เป็นหนังหน้าไฟ ไทยต้องดูแลผลประโยชน์ในทางการทูตให้มาเลเซียและให้ฟิลิปปินส์ในประเทศอินโดนีเซียและในประเทศอื่นนะอันนี้ก็หมายความว่าประเทศไทยเนี่ยมีบทบาทมาก ซึ่งขณะนี้เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเดี๋ยวนี้บทบาทของไทยลดเหลือลำดับที่ใน10ประเทศเหลือประมาณ8แต่ตอนแรกเริ่มนั้นน่ะไทยเนี่ยเป็นประเทศที่หนึ่งเป็นประเทศผู้นำเพราะไทยเป็นประเทศเดียวที่มีประสบการณ์ในด้าน การเป็นเอกราชและรักษาครองเอกราชของตนได้ และไทยก็ได้ช่วย ประเทศ ASEAN ทั้ง5ประเทศและต่อมา6แล้วก็เป็น10ประเทศนั่นแหละก็บรรลุเป้าหมายในขั้นแรกเริ่มคือต่างคนต่างก็เป็นประเทศที่มีอิสรภาพเสรีภาพและรักษาเอกราชไว้ได้อย่างมั่นคงและมั่นคงมากกว่าเดิม เพราะว่า เราถือสุภาษิตว่า รวมกันนี่เราอยู่ ถ้าแยกกันเราคงจะลำบากนะอันนี้ก็เห็นแล้วว่าเป็นนโยบายที่ถูกต้อง แล้วก็ใน 45 ปีต่อมานี่ก็เราก็เห็นความก้าวหน้าเป็นขั้นๆเป็นระยะระยะไปนะครับขั้นแรกในทางเศรษฐกิจนี่เราจะร่วมมือกันอย่างไร คือผลผลของเราเนี่ย มันไม่ค่อยจะมี complementarity มันจะมีผลที่คล้ายกัน นะเช่น แล้วเราอาจจะมีข้าวฟิลิปปินส์อาจจะไม่พอนะแต่ก็หลายคนมีผลิตผลทางการเกษตรที่ดีเหมือนกัน ข้าวโพดแม้แต่ผลิตผลแร่ธาตุเหมือนกันแต่อันนี้บุกก็ ต้องไปจอยใน Tin Council ซึ่งมีทั้งไทยทั้งมาเลเซียทั้งสิงคโปร์และทั้งโบลิเวียไปถึงโน่นไปทั้งโลกแต่ว่าเราก็จะเป็นต้องร่วมมือและรวมตัวกันในหลายเรื่องหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ รัฐบาลไทยในระยะนั้นกระทรวงการต่างประเทศกรมเศรษฐกิจตอนนั้น ASEAN อยู่ในกรมเศรษฐกิจเผอิญผมก็ทำหน้าที่ หลังจากตั้ง ASEAN ขึ้นก็ดูแล ASEAN อยู่ในช่วง 3-4 ปีแรกเป็นอธิบดีกรมเศรษฐกิจ ก็ทำให้ช่วย พิจารณาว่าเราจะต้องมีประชุม ASEAN กันแทบทุกปีและประชุมเลขาธิการ ASEAN นะ ของแต่ละประเทศมีเลขาธิการ ASEAN ผมก็ได้ทำหน้าที่นั้นในช่วง 4-5 ปีแรกก่อนที่จะย้ายไปต่างประเทศเพราะว่าในกระทรวงการต่างประเทศนี่ก็ไม่มีใครอยู่ประจำได้ถึง 4-5 ปีผมอยู่มา10 ปีก็เลยจะถึงเวลาก็ต้องย้ายไปแต่เมื่อย้ายไปต่างประเทศแล้วก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้แทนของ ASEAN อยู่ดีก็ไปเปิดพูด ความสัมพันธ์ระหว่าง ASEAN กับ เออีซี ซึ่งเราก็เห็นว่าเขาเป็นต้นแบบที่ดี เราจึงมีความสัมพันธ์ในระดับ ภูมิภาค ของเอเชียใน Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับประเทศในยุโรปนั่นเป็นอันแรกแล้วก็อันต่อๆไปนี่ก็เราก็เห็นแล้วว่าประเทศที่เราจำเป็นจะต้องติดต่อด้วยมากที่สุดเมื่อกี้นี้ท่านพูดถึงเรื่องว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะ ตอน ต่อมาผมก็เคยแต่ในระหว่างที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยปัญหาเรื่องการค้าการขาดดุลการค้ากับญี่ปุ่นนี่มากกว่าเดิม แล้วก็ญี่ปุ่นนี่เขาก็เจรจาเขาเราบังคับให้เขาซื้อข้าวซื้อข้าวโพดเขาก็ตกลงจะนี่เขาก็ขออะไรรู้ไหมครับ ขอเปิดแบงค์ เปิดแบงค์โตเกียวไทยก็บอกได้ถ้างั้นคุณก็เอาธนาคารกรุงเทพไปเปิดที่โอซาก้าด้วยนะ ไม่เอาที่โตเกียวอันเดียว เราก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนกันสิ tit for tat หมูไปไก่มาเอางี้ก็ มีส่วนที่จะแลกเปลี่ยนกันได้นั่นการเจรจาต่อรองนี่มันก็จะเพิ่มพูนให้ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจความร่วมมือทางการค้าก็เริ่มดีขึ้นแต่เราจะหวังให้ญี่ปุ่น มาคืนทุนการค้าให้เราทั้งหมดเนี่ยยากเพราะว่า เรา ต้องซื้อสินค้าจากญี่ปุ่นนี่มากเหลือเกินทั้งที่เราก็ขายเขาเยอะแต่ว่ามันก็ไม่พอกันนะครับเพราะเขาเผอิญเขาสามารถผลิตผลที่มัน เรา แล้วเราจะไปบังคับ กีดกันหรือควบคุมในทางนั้นเราก็ไม่ทำเราไม่ restrict ไม่ restrain on trade เรา เปิดให้มีการแข่งขันโดยเสรีการค้าเสรีโดยเสรีเราสนับสนุน เขตการค้าเสรีซึ่งเราค่อยๆขยายเป็นไปทีละเล็กทีละน้อยนะสินค้าประเภทที่เราจะทีแรกเราก็บอกว่าประเทศ ASEAN เอางี้สิคุณมีสินค้าประเภทไหนบ้างที่คุณ สามารถที่จะ ลดอัตราภาษีขาเข้าที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับ สมมติว่า เรา มี สองสามอย่างเนี่ยเราก็ลดให้ปีละเท่านั้นนี้จนในสุดเหลือ 3% เหลือ 5% นะอินโดนีเซียมีอะไรบ้างใครมีอะไรบ้างแล้วก็เอามาแลกกันอันนี้ก็เป็นแรกเริ่มของความร่วมมือทางเศรษฐกิจและก็ความร่วมมือทางการค้าส่วนการลงทุนนั้นน่ะก็ต้องใช้เวลาอีกสักหลายปีนะฮะ1987 แล้วก็มี Agreement on Investment Guarantee ซึ่ง ต่อมา ก็ มีปัญหาเหมือนกันการลงทุน อย่างเช่นที่ ในพม่านะประเทศที่มาเป็นสมาชิกประเทศ หลังๆนี่แล้วก็มี นักลงทุน ผู้ประกอบการค้าจากสิงคโปร์แยงชีบุญจะไปลงทุนในพม่าก็มีปัญหามีกรณีพิพาทกันกรณีพิพาทนี้ก็เข้ามาเสนอนะนี่มี ในองค์การของ ASEAN เนี่ย มี กรรมวิธีมีกระบวนการที่สามารถจะจัดตั้ง ศูนย์หรือศาลนะหรือคณะ ที่จะชี้ขาดระงับกรณีพิพาทเรื่องการลงทุนได้ก็เผอิญตอนนั้นเราก็บอกให้ประธานศาลโลก ชิลแบกิโยมไปให้เขาตั้ง อนุญาโตตุลาการเผอิญ ประธานศาลโลกเขามาตั้งผมเป็นอนุญาโตตุลาการคนหนึ่งในสามแล้วก็อีกสองท่านเข้าเสนอให้ผมเป็นประธานก็เลยไป ตัดสินคดีกันเราไปประชุมที่แรกประชุมที่กรุงเทพแล้วก็ขั้นต่อไปไปที่บรูไนดารุสซาลัมเพราะว่าเพื่อจะให้เขารู้จักกระบวนการนี้ และเพื่อจะขยาย ให้รู้จักทั่วกันแพร่หลายกันและเราก็สามารถจะ ตัดสินคดีแล้วก็ในที่สุดเขาก็ระงับกรณีพิพาทไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ASEAN เท่าที่สังเกตเห็น วันแรกที่เรา ประชุมก่อตั้งสมาคม ASEAN ในภาครัฐคือภาครัฐบาลที่กรุงเทพที่แหลมแท่นที่บางแสนมาที่กรุงเทพนะครับวันเดียวกันนั้นนะครับ สภาหอการค้าของไทยกับของประเทศ ASEAN ทั้งหมดไปประชุมกันที่สิงคโปร์โดยไม่ได้นัดหมายเลย แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าภาคเอกชนของเรานี่ตื่นตัวอาจจะเร็วกว่า เพราะว่าการตอบสนองก็ดีการประสานงานก็ดีถ้ามันมีมากกว่านี้ ไอ้ อัตราเร่งในการพัฒนาก้าวหน้าทั้งในด้านเศรษฐกิจในด้านการค้านี่ก็อาจจะไปได้ไกลกว่านี้ ที่ผมอยากจะกราบเรียนว่าอันนี้ก็หมายถึงว่า intra ASEAN trade ในการค้าภายใน ASEAN เนี่ย มันเจริญเติบโตไปถึงขั้นหนึ่งเพราะเราจำเป็นจะต้องศึกษาเศรษฐกิจตัวเลข demand supply อะไรของแต่ละประเทศให้มัน แน่ชัดยิ่งขึ้น แล้วก็ขั้นต่อไปก็คือว่า ASEAN กับ ประเทศอื่นๆประเทศภายนอก ASEAN กับ EC ASEAN กับลาตินอเมริกา ASEAN กับญี่ปุ่น ASEAN กับจีน ASEAN กับออสเตรเลีย ASEAN กับนิวซีแลนด์เหล่านี้เรามีความตกลง พร้อมแล้วแล้วก็ต้องมีการประชุมกัน ทุกบ่อยทุกปีหรือ2ปีแล้วแต่โอกาสจะอำนวยแล้วเราก็มี commodity agreement หารือกันอีกแต่ว่า ก็ การร่วมมือการรวมตัวทางเศรษฐกิจไม่สามารถจะทำได้ภายใน วันเดียวหรือปีเดียวหรือ10ปีแต่ว่าที่ทำมาแล้วเนี่ยก็ เห็นผลบ้างแล้วแล้วก็เห็นแล้วว่าใน40 45 ปีนี่ก็ไปได้ไกลพอสมควรแต่เราจะต้องก้าวไกลต่อไปอีกขั้นต่อไปเราจะต้องศึกษาในระดับของ ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ศึกษาเพียงพอคือระดับธนาคารโลกระดับ การส่งADB อะไรต่างๆที่แบงก์ของ Asian Development Bank แล้วก็ธนาคารพัฒนาของโลกอะไรต่างๆซึ่งเราจะต้อง เอามาว่าเราใช้ประโยชน์ให้ได้เต็มที่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมขอ เสนอฝากไว้ว่าเราจะหยุดการศึกษาแค่นี้คงไม่ได้คงต้อง ช่วยกันศึกษาต่อแล้วก็ มาตรฐานการศึกษาที่เราพูดกันไว้แต่ต้นแล้วเนี่ยก็จะต้องทำให้ดีขึ้นและจะหลีกเลี่ยงการศึกษาในด้านการธนาคารการคลังการเศรษฐกิจการค้าโดยเสรีหรือการร่วมมือทางเศรษฐกิจ กฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายการคลังกฎหมายการธนาคารระหว่างประเทศเหล่านี้ถ้าเราจะยุติไม่ได้เราจะต้องพัฒนาต่อไปอันนี้ผมขอฝากไว้ครับ